大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องขีดเขียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาชวนเพื่อนๆนะคะ เขียนวลีตวนหวี่นะคะ ก็ก่อนจะเริ่มเขียนนะคะ ก็จะอธิบายนะคะ แล้วก็เขียนตัวพินอินนะคะกำกับให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็แปลให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่าคำศัพท์ที่จะเขียนวลีที่จะเขียนในวันนี้นะคะ แปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นวลีที่เกี่ยวกับคำว่า 收 收 ตัวนี้แปลแปลว่ารับนะคะ ตัวนี้นะคะ 收 收 ตัวนี้แปลว่ารับ เป็นต้งฉือนะคะ เป็นต้งฉือ ตัวนี้นะคะ อ่านว่า 收信 นะคะ แปลว่า รับจดหมายนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นการเขียนตัวอักษรจีนแบบยาวๆรวดเดียวไปเลยนะคะ ตัวนี้แปลแปลว่ารับจดหมายนะคะคำต่อมาตัวนี้คือคำว่าโชหลี่วู่นะคะโชหลี่วู่แปลว่ารับของขวัญนะคะตัวนี้นะคะ 收电子邮件 นะคะ 收电子邮件 ตัวนี้แปลว่ารับอีเมลนะคะ 电子邮件 แปลว่าอีเมลนะคะ เหมือนว่าคลิปนี้นะคะคำว่าเตี้ยนจือเนี่ยมันคือคำว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะคะ ก็เอาคำว่าโหยเจียนนะคะมารวมนะคะก็คือรับอีเมลนะคะ ก็แปลว่า คือมันสามารถแปลได้ว่าแบบเป็นภาษาไทยเนาะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ เราเขียนเป็นอีเมลเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะ 收发 นะคะ 收发邮件 ตัวนี้จะแปลว่า รับส่งนะคะ รับส่งพัสดุนะคะ ไปรษณีย์อะไรแบบนี้นะคะ โซฟานี่คือรับส่งนะคะ แล้วตัวต่อมาคือโซหุยหลายนะคะ <coughs> โซหุยหลายคือรับกลับมานะคะ แล้วก็โซหุยชี่นะคะ โซหุยชี่แปลว่ารับกลับไปนะคะ และข้างล่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่างประโยคที่จะเขียนให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ这是我的一点心意，请收下吧。这是我的一点心意，请收下吧。ตัวนี้แปลว่า อันนี้ครับแปลว่านี่คือนะคะ นี่คือน้ำใจเล็กน้อยนะคะ น้ำใจเล็กน้อยของฉันนะคะ กรุณารับไว้เถิดนะคะ ซินอี้ตัวนี้แปลว่าน้ำใจนะคะ ส่งถิงโซเซียปะนะคะ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้เห็นการเขียนในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเขียนตัวแรกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขีดเขียนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นการเขียนอักษรจีนนะคะ เห็นลำดับการขีดก็คือปีซุ่นนะคะ หากชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องขีดเขียนด้วยนะคะ คลิปวิดีโอจะมีให้เพื่อนๆได้ดูทุกวันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ晚上六点半我们来见面。